วันนี้เราจะมา unboxing ตัวโมเดล ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
เมกุมิน
เมทนิน
เมกุมิน
เมกุมิน
อืม
ชื่ออะไร เมกุมิน เป็นอนิเมะเหรอ
ใช่
นี่นะคะ เราสอยมาจากดองดองกิ อุ้ย
โอ้โห
ตัวละแปดเก้าเก้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ค่อยๆนะ ให้พี่เซนกรีดมา แล้วก็ให้กิเปิด อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เซนช่วยใช้คัตเตอร์ สวบ สึบ
หมดแล้ว
สวบ อ้าว แกะจ้ะ
ติดอยู่นะ
อื้อหือ สึบ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีแรงแล้ว
<laughs> เอาช่วยกันแงะ อ่ะ
ไม่มีแรงแล้ว
โอ้ยแรงแงะ มันตัวใหญ่ไหมเนี่ย อยากรู้จัง เออ อย่างนั้น เปิดมา สาแดแดแด มาลุ้นกันว่าตัวใหญ่ไหม สู้แดแดแด อุ๊ย
บอกเลยว่าแห้ง
กล่องเปล่า อ้าว อยู่นั่น ตัวใหญ่ไหม เฮ้ย ใหญ่อยู่นะ อ๋อ มันเป็นตัวมันเลยไม่ได้ประกอบใช่ปะ
ยังต้องประกอบ
ต้องประกอบด้วยเหรอ
อืมตัวขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน โอเค อ่ะ โดยกันแกะ มันออกมาเป็น เป็น ชื่ออะไรนะ
เมกุมิน
เมกุมิน
เมกุมิปะ
เมกุมิน ชื่ออะไรมามีเรียกไม่ถูก
เมกุมิหรือ เมกุมิ
มันเป็นอนิเมะของเรื่องอะไรเหรอ
นะ jujutsukaisen
นี่มันไม่สลับกัน
อืม อ๋อ อ้าวทุกคนมันมีแค่ครึ่งตัว
ไม่ใช่
เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย อ๋อ นี่
เสียบ
ครึ่งนี้ เท่ยังไงเนี่ย
เอ้าเสียบไง
วิ เสียบได้เปล่าวะ
เนี่ย
ได้แล้วเหรอ คือเงี้ย ไอ้ยาชาร์จพลัง อันนี้คือท่าชาร์จพลังเหรอ
อืม
โอ้โห
เสกเสกตัว
ตัวเนี้ยอีกบาทหนึ่งเก้าร้อยแล้วเนี่ย แต่มันตัวใหญ่นะ เท่